โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้ และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็กลับกันมากับ Minecraft พาทัวร์นั่นเองนะสำหรับ Minecraft พาทัวร์ของเราในวันนี้นะคะ บุ๋มก็จะพาทุกคนไปดูบ้านโมเดิร์นที่อยู่บนเขากันค่ะ ซึ่งบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะคะ หลังใหญ่มากๆ โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันก่อนแล้วกันนะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าบ้านหลังนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย โอ้โห จะเห็นได้ว่าทางเข้านะคะ จะมีที่สำหรับรปภอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นป้อมยามมันเอง ภายในก็จะตกแต่งออกมาหน้าตาประมาณนี้ เอามีห้องน้ำในตัวด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห นี่เรารีวิวยันห้องน้ำของรปภเลยนะคะ <laughs> บอกเลยไม่ธรรมดา อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางออกทั่วไปเฮ้ย นี่ขนาดป้อมยามเขายังทำสวยเลยอ่ะทุกคน นี่นะคะ นี่คือตัวบ้านหลังแรกงั้นเหรอ งั้นก็แสดงว่ามันแยกกันกับตัวบ้านใหญ่โอเค โอเค บุ๋มรู้ละ งั้นเราก็ต้องเข้าทางนี้แล้วค่ะทุกคนถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านแยกกับบ้านหลังนู้น ตรงนี้ก็คือเข้ามาก็จะเจอกับห้องนอนเลยอย่างที่บุ๋มบอก แล้วพอเดินมาสักพักนะคะ เราก็จะมาเจอกับห้องน้ำ ห้องน้ำก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะคะทุกคน กดดูสิอ่าถ้ามีน้ำโผล่ออกมานี่คือแบบจะร้องว้าวมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ดูดีมากๆ แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนตู้เสื้อผ้านะคะ พอเดินออกมาเจอกับอ่าเปียโนแล้วเราเลี้ยวสักนิดนึง ฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็นทางไปห้องอะไรสักอย่างโอเค เดี๋ยวเราพาลงไปดูกันเลยดีกว่า เดินลงมา โอ้โห เดี๋ยวดูมันดูลึกเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงนี้เปิดออกมาเจอลาน ไม่ใช่ลานเป็นเหมือนทางไปห้องลึกลับ อือหือ ยังไม่หมดมีทางลงอีก เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่มันคืออะไรกันเนี่ย โอเค บุ๋มลงมาได้อย่างรวดเร็ว แล้วนี่ก็น่าจะเป็นที่จอดรถถูกต้องไหม อ๋อ มันคือถนนให้ขับเข้ามา อ๋อ แล้วก็เป็นเรือตรงนี้นะคะทุกคน นั่นก็แสดงว่าเรือลำนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับขนรถมาได้ด้วยนะคะ เห็นไหมว่ามีรถตรงนี้ก็สามารถขี่เข้าไปได้เลย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะทุกคน โอเค งั้นเราก็มาดูเรือกันเลยดีกว่าว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง นอกจากจะมีรถนะคะ เดี๋ยวพาดูกันเลย ก็วิ่งมาสักนิดนึง เราก็จะเจอกับห้องรับแขกในเรือ แล้วก็วิ่งไปหน่อย เจอเป็นเหมือนห้องครัวค่ะ อ่ะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนห้องอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย ห้องนอนปะ อืม ตรงนี้เหมือนมี อ๋อ มันคือเตียงจริงๆด้วยทุกคน เอาใหม่ดิ อ่ะ วางให้เขากลับเข้าไปหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้มันเหมือนบั๊กนิดนึงนะ พอเดินเข้ามาในห้องนี้ก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำใหญ่นะ เอาดีๆบนเรือเนี่ย ปกติบุ๋มไม่เคยเห็นใครสร้างห้องน้ำใหญ่ๆบนเรือได้เลยนะ ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีประมาณนี้แหละภายในเรือนะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไร โอเค ก็จะมีที่สำหรับนอนเล่น นั่งเล่น แล้วก็เป็นเอ่อหัวเรือนะคะ ตรงนี้ แล้วเรายังสามารถขึ้นไปข้างบนได้อีกนะคะ แล้วข้างบนก็ยังมี <laughs> สระว่ายน้ำ โอเค เป็นเรือที่มีสระว่ายน้ำไปในตัวอีก อื้อหือ น่าจะแพงน่าดูนะคะ นี่ถ้าความเป็นจริงเนี่ย อ่ะ เดินลงมาเจอกับรถทั่วไป แล้วก็กลับเข้าไปในบ้านได้อย่างทันทีนะคะ มันก็จะแบบมีการยกขึ้นไปใช่ไหม มันก็จะเป็นเหมือนกับลิฟต์ หืม อยากรู้จริงๆว่าบ้านหลังนี้ต้องใช้งบทำเท่าไหร่ <laughs> คือมันต้องดูแพงมากๆ อ่ะ เปิดประตูเอา เปิดประตูค่ะ เข้ามาก็จะเป็นห้องนี้ แล้วก็เดินไปก็จะมาเชื่อมกับตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นห้องโถงของบ้านนั่นเองนะ ก็มันจะอยู่ก่อนตรงนี้อืม พอเดินมาใช่ไหม มันก็จะเจอกับที่สำหรับนั่งทานข้าว มีห้องครัว อ่ะ โอเค นั่นเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีมุมนั่งเล่นทั่วไป มีระเบียงกว้างๆนะคะ อืม ก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วเนี่ยขนาดหลังแรกนะคะทุกคน โอเค ก่อนที่จะไปดูบ้านหลังที่สองกันนะคะ บุ๋มก็มีของอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ Baby Bright ซี ซี Plus Cream นะคะ ซี ซี Cream ตัวเด็ดผิวหน้าใสออร่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรองพื้น ซี ซี ที่ให้งานผิวขาวใสตลอดทั้งวันนะคะมาพร้อมกับกันแดดกันน้ำกันเหงื่อบางเบานะคะ ทุกคนไม่อุดตันด้วย นอกจากนี้ยังเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะผสานบำรุงวิตามินซีเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี สาม หรือว่าไฮยาลูรอน ที่ช่วยบำรุงให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื่น และดูอิ่มน้ำนะคะ ลดความหมองคล้ำราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวบุ๋มให้มาดูที่ตัวเนื้อครีมกันสักนิดนึงนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ บุ๋มยังไม่ได้ทาเลยทุกคนเห็นไหมสังเกตว่าหน้าบุ๋มมันจะค่อนข้างออกเป็นแนวสดนิดหน่อยนะคะ บุ๋มก็แต่งมาแค่นิดเดียวเพราะว่าจะมาทาตรงนี้ให้ทุกคนดูอีก นี่นะคะ เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ จะสังเกตได้ว่ามันเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมอ่าทาแป๊บเดียวก็คือกลืนไปกับผิวเรียบร้อยแล้ว มันแบบดูเนียนไปมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทาลงที่หน้าของบุ๋มดีกว่า บุ๋มจะทาเป็นฝั่งเดียวก่อนนะคะ นี่ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ทาแล้วก็สังเกตถึงความเนียนมากขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาจะสังเกตว่ามันก็จะแตกต่างกันอยู่นะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เขาเน้นความบางเบาแล้วก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันให้อารมณ์บางเบาทาแล้วไม่เหนอะหนะหน้านั่นเองนะ โอเค ทาไปให้ครบทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนทาออกมาเรียบร้อยก็สังเกตว่าหน้าของบุ๋มมีความเนียนขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าหากเราทาพร้อมกับตัวนี้เนี่ย ประสิทธิภาพมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะคะทุกคนสองตัวนี้สามารถใช้ด้วยกันได้ เพราะว่าตัวนี้คือ Baby Bright ซี ซี วิตามินซี Powder Pack นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนั่นเองนะ มันเป็นแป้งฝุ่นแบบ ซี ซี ด้วยนะคะทุกคน อ่ะ ตัวนี้จะแถมพับมาหนึ่งอัน พอเราเปิดเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยอ๋อเราก็ทำการใช้อันนี้นะคะ แตะๆไปแล้วก็ทาลงไปที่หน้าเลยค่ะ นี่นะคะออกมามันก็จะดูแบบว่ามันดูแมท แต่ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ทา มันจะเป็นแบบเหมือนงานผิวมากกว่านะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าชอบแบบให้หน้าเรามันเป็นงานผิวหรือว่าอยากให้มันออกเป็นแนวแมทอะไรอย่างนี้นะ คือบุ๋มก็ไม่ใช่คนที่แต่งหน้าเก่งสักเท่าไหร่ ก็ทาแค่พวก ซี ซี พวกเอ่อรองพื้นเวลาอัดคลิปแค่นั้นเองนะคะทุกคน โอเค เมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยก็ปิดเข้าไปแล้วก็แบบนี้ได้เลย บุ๋มบอกเลยว่าสองตัวนี้ใช้ควบคู่กันนี่คือดีมากๆนะคะทุกคนก็ไปหาซื้อกันได้ว่าจะเป็นตามเซเว่นตามคามาร์ทนะคะ และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือว่าจะกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคนอ๋อลืมบอกไปตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ราคาแค่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะอ่ะโอเค ตื่นเช้ามาเราจะได้รีวิวแบบถนัดมากขึ้น เดี๋ยวขอบินมาเลยนะคะอู้เดี๋ยวนะพอบินเข้ามาตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่ยักษ์ โอ้โห ไม่ธรรมดา แล้วเราก็จะเจอกับสนามเทนนิสฝั่งนี้นะคะ โอ้ my god นี่มันบ้านอะไรกันคะเนี่ย อะไรจะใหญ่โตได้ขนาดนี้ทุกคนดูสิ ตรงนี้ก็คือเป็นสนามเทนนิสใช่ไหม พอเข้ามาอีกก็จะเจอกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ โอ้โห นึกว่าโรงเรียนสอนว่ายน้ำ บ้าไปแล้ว ตรงนี้ก็มีกระดานไว้โดดนะคะ แล้วก็มี อ่าอีกสองระดับแล้วแต่เราจะเลือกว่าอยากกระโดดสูงขนาดไหนนะคะ ก็มาที่ตรงนี้แล้วก็กระโดดได้เลย ว้าว นี่มันคือสระว่ายน้ำของแท้แน่นอนนะ แล้วออกไปฝั่งนี้ล่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ เอาไว้แบบเตะบอลอะไรได้ มา เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวบุ๋มขอพาเข้าไปดูในตัวบ้านกันก่อนแล้วกันนะคะ นี่เลยพอเราเดินเข้ามา โอ้โห มีทางแยกด้วย ขอเดินฝั่งนี้ก่อนแล้วกันโอ้มีขึ้นไปข้างบนอีก ไม่รู้จะรีวิวตรงไหนก่อนดี ตรงนี้เป็นห้องนอนข้างล่างนะคะ ก็จะมีพวกห้องน้ำใช่ไหมอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นห้องน้ำโอเค ก็ตกใจมีห้องน้ำแล้วก็มีห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็เดินไปฝั่งนี้ อันนี้คืออะไรตู้เสื้อผ้าทั่วไปค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลย เราจะไปกันแบบรวดเร็วกันสักหน่อย ตรงนี้ก็เดินอ้อมมาได้อีก แล้วก็เราก็จะมาที่ตรงนี้เดินลงไปข้างล่าง หรือว่าเราจะกลับออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ ก็เดินลงมาข้างล่างก่อนเลย ก็จะสังเกตว่ายิ่งใหญ่มโหฬารมาก เจอกับห้องนอนก่อนเลย ก็น่าจะคล้ายๆเดิมอะค่ะ แต่ละห้องนอนก็จะมีพวกห้องน้ำในตัวด้วย อุ้ย แต่ห้องน้ำมันนี้สวยนะ ดันดูแบบมันดูยิ่งใหญ่อะทุกคน แล้วเดินต่อมาอีกสักนิดนึง โอ้โห มันเหมือนมีห้องเชื่อมใช่ปะ เฮ้ย เราสามารถเดินออกจากตรงนี้ก็ได้ โอเค ว้าว ดูใหญ่มากเลย <laughs> แล้วเดินลงมาอีกสักนิดนะคะ เราก็จะมาเจอกับลิฟท์ที่ขึ้นไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้มีเป็นเหมือนห้องอะไรสักอย่าง มันคือห้องอะไรอะบุ๋มดูไม่ออก ห้องเก็บของเหรอ ไม่รู้ว่ามันคือห้องอะไรนะคะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเดินต่อตรงนี้เป็นห้องครัว โอเค มีที่นั่งกินข้าวเรียบร้อย แล้วตรงนี้ก็เป็นเอ่อพวกชั้นใส่ของพวกตู้เย็นต่างๆนะคะ มาแล้วก็มาที่ตรงนี้กันต่อ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร อุ้ย นี่คือประตู ว้าว ไอเราก็นึกว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ อ่า ตรงนี้มีทางขึ้นอีกแล้ว เหมือนจะเป็นอารมณ์เหมือนกับบ้านหลังนั้นเลยค่ะทุกคน เราจะยังไม่ขึ้นไปเพราะว่าเราดูให้หมด เก็บของต่างๆใช่ปะ แล้วนี่เขาเก็บอะไรอ่ะทุกคน มันดูแบบเป็นห้องที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วเดินออกมา อ่ะ ก็จะเหมือนกัน ตอนนี้บุ๋มเริ่มสับสนแล้วว่านี่บ้านหรือคุกกันแน่ ใหญ่เกินทุกคน แล้วดูเหมือนว่าบ้านทั้งสองหลังมันจะเชื่อมกันนะคะ เมื่อกี้บุ๋มเดินไปเจอห้องที่เคยไปแล้วด้วย ตรงนี้เป็นห้องน้ำเล็กๆทั่วไป อ่า แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันคือห้องอะไรเนี่ย ออกแนวน่ากลัวอยู่นะ เดี๋ยวลองสับไฟ โอเค เปิดไฟเรียบร้อย ข้างในเหมือนมีที่นอนนะคะ เป็นห้องคนงานห้องแม่บ้านอย่างนี้ปะหรือว่าอาจจะเป็นแค่ห้องทานข้าวก็ได้นะคะ แต่ว่าพอเราเดินเข้ามาตรงนี้ก็ได้เจอกับห้องดูหนังนะคะทุกคน มันอาจจะไม่ได้แบบใหญ่เว่อร์ๆเหมือนที่เราเคยเจอในบ้านแต่ละหลัง แต่ไม่แน่ว่าบ้านหลังนี้อาจจะมีก็ได้นะในบุ๋มต้องดูให้หมดทุกซอกทุกมุม โอเค ตรงนี้มีห้องลับ อืม วงจรนั่นเองก็นึกว่าอะไร เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปที่ข้างบนกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ฝั่งทางด้านนี้ เพราะว่ายังไม่ได้มาเลย มันก็จะเป็นที่สำหรับยืนชมวิวทั่วไปใช่ไหมคะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ส่วนที่เรายังไม่ได้ไปจริงๆก็คือมันอยู่ด้านบนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย บางคนอาจจะเริ่มงงแล้วจุดส่วนไหนเป็นส่วนไหนกันบ้างเนี่ยบุ๋มก็งงเหมือนกัน <laughs> คือมันหลังใหญ่เกิน ตรงนี้มีทางขึ้นนะคะ แล้วก็ขึ้นไปได้อีกนะ มันมีที่ขึ้นอีก นั่นก็คือตรงนี้เลย เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดู ก็จะสังเกตได้ว่ามันใหญ่มากๆเลย ตรงนี้ก็มีเหมือนมินิบาร์เล็กๆนะคะ เอาไว้สังสรรค์กับเพื่อนได้ ก็พอเดินมาสักหน่อย ตรงนี้ก็ออกมาเป็นระเบียงนะคะ ที่บีบ เป็นระเบียงกระจกด้วย เวอร์มาก ตรงนี้มีที่นั่งเล่นทั่วไป แล้วก็มีทางเข้าตรงนี้ โอ้โห เป็นห้องนอน ว้าว เป็นห้องนอนที่พิเศษที่สุดในบ้านแล้วเนี่ย เพราะว่ามันอยู่สูงที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันเลย อืม เป็นห้องนอนอ่ะฮะ แล้วเวลาจะออกจากห้องนี้ก็คือต้องเดินอ้อมลงไปนู่นเลยถูกต้องปะ โอ้โห พิเศษเกิน โอเค น่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับส่วนนี้เดี๋ยวเราไปอีกส่วนหนึ่งกันดีกว่า นี่เห็นไหมส่วนนี้ก็คือมันจะมีแค่นี้นะคะ บุ๋มก็นึกว่าแบบมันจะใช่ทั้งหมดนี้แต่ไม่ใช่นะ พอออกมาด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็จะมีส่วนของเอ่อน้ำพุ แล้วก็มีที่สำหรับนอนอาบแดดหรือว่านอนดูวิวได้ตรงนี้อ่ะแล้วเราก็สามารถเดินต่อมาได้อีก มาโผล่กันที่ตรงนี้ค่ะ โดยที่มันก็มีทางเข้าสองทางก็คือทางนี้ก็ได้หรือว่าทางนู้นก็ได้ ก็จะมีห้องน้ำอืมฮึ มีห้องน้ำเล็กๆ แล้วก็อะไรเนี่ย ห้องอาบน้ำ โอ้โห แล้วก็ห้องอาบน้ำอีก อืมโอเค ก็ไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไร อ๋อ เริ่มรู้แล้วค่ะ มันคือยิมนั่นเอง ก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงได้แบบว่ามีความมีห้องน้ำเยอะขนาดนั้นนะ มันคือยิมไว้ออกกำลังกายนะคะ โอเค แล้วถ้าเดินออกมาด้านนอกตรงนี้ก็จะมีบันไดที่ลงมาสู่สระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ โอ้โห หรูหราหมาเห่ามาก ตรงนี้ก็โดดลงน้ำไปเลยสิถ้าหากอยากโดดไปอีกนะคะ แล้วก็เดินมา แล้วก็โดดลงอีกชั้นหนึ่ง เป็นสระว่ายน้ำสามชั้นได้เลย โอ้โห แล้วก็มีที่นอนอาบแดดเล็กๆตรงนี้ เวลาเดินกลับขึ้นไปก็เดินขึ้นทางนี้ค่ะ แล้วก็กลับขึ้นมาที่บริเวณนี้นั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยวให้ดูข้างนอกตรงนี้รวมๆ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ต่อไปในบุ๋มพามาดูตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นมากมาย บุ๋มเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่บ้านธรรมดา มันเหมือนเป็นที่แบบโรงแรมหรือว่าอะไรสักอย่างด้วยนะคะ มันดูยิ่งใหญ่มากเลยอะตรงนี้เป็นเหมือนลานกว้างๆที่เอาไว้จอดรถหรืออาจจะเอาไว้แบบว่า ทำกิจกรรมออกกำลังกายเตะบอลหรือเปล่า อันนี้บุ๋มไม่แน่ใจเพราะว่ามันใหญ่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองดูให้มันทั่วๆกันก่อน ก็คือเดี๋ยวบินมาอีกสักพักนึง ตรงนี้ก็มีที่นั่งเยอะแยะเต็มไปหมด อื้อหือ บ้านใครจะไปคนเยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วเราก็มาเจอกับที่จอดฮอที่อยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โห มีฮอจริงๆด้วยนะ เฮ้ย อยากเข้าไปดูข้างในจังเลยอะฮัลโหล จะเข้าก็คงต้องทุบนะคะ เราไม่เข้าดีกว่า ข้างในมันดูไม่มีอะไรสักเท่าไหร่นะ ก็มองเข้าไปก็จะเห็นมีที่นั่งนิดหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมากันนิดนึง เพราะว่ายังพาทัวร์ไม่หมดเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็โอเค เป็นเหมือนแบบว่าโบสถ์เดี๋ยวมีโบสถ์ในบ้านเวอร์มากทุกคน เวอร์จริงๆเริ่มเวอร์เกินไปแล้วตรงนี้เป็นเหมือนโบสถ์ที่เอามาไว้ทำพิธีกรรมทางศาสนาของศาสนาคริสต์อะไรประมาณนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เดินต่อไปอีกเพราะว่ายังไม่หมดเดี๋ยวขอบินรอบๆตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรไหมคือทั้งหมดนี่คือที่จอดรถถูกต้องไหม แล้วใครจะไปจอดรถได้เยอะขนาดนี้โอ้ my god และตรงกลางก็เหมือนมีที่เดินลงมาได้นะคะแล้วขอบินมาดูดีกว่ามันคืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นเหมือนพวกแบบสัญลักษณ์บริษัทหรือว่า โลโก้อะไร something นะคะบุ๋มไม่แน่ใจ ก็นี่แหละค่ะทุกคนทั้งหมดของความยิ่งใหญ่คือรายละเอียดมันอาจจะไม่เยอะนะแต่เขาสร้างได้ใหญ่มากๆเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ละค่ะถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย